สวัสดีครับบ่าวเบียร์ยอดนะครับ เอาอุ๋งอิ๋งมาฮอดแล้วครับ เดี๋ยวไปถ่ายตู้พี่น้อง
มีเท่าไหร่ใส่
ไปครับไปครับ สวัสดีครับ
วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับลูกหลานทางทีมงานรถแห่ชาววงมิวสิกครับได้มาเป็นส่วนหนึ่งครับในประเพณีบุญบั้งไฟนะครับของวัดโพงามบ้านกีตอนะครับพี่น้องตำบล
มีสายรายงาน
อำเภอเมืองเลยของเรานะครับลูกหลานนะครับมีอย่างนะครับสิ่งไหนนะครับนอกจากขอขอบคุณนะครับขอบใจขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มอบคุณว่านะครับขอส่งให้พี่น้องด้วยผลงานเพลงนี้แล้วกันครับ
มันไทยลงไปไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับผู้อยู่ให้มีไส้ผู้ไปให้มีโซ่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ขอบคุณมาก็ไม่พลาดกันอีกทีนึงนะพี่น้องเด้อนะครับพ่อโตครับ จัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับพี่น้อง สาธุสาธุน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ครับทำบุญน้ำกันครับ และก็ต่อไปก็พบกับพี่ๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง จนถึงสว่างคาตาในสิบวันนี้นะ ขอบคุณและสวัสดีสวัสดีครับ
เขาคอกเขาคอก รถแห่เมื่อไหร่เขาคอก เขาคอก
มาสิว่าเบิ่งรถแห่เบิ่งเพลง
เรียบร้อยแล้วครับ ไปสิขึ้นรถแห่แล้วบ่ได้ขึ้นสักบ่
ไม่ได้คืนซ้ำหมดเวลาก่อน
หมดเวลาก่อนแล้ว
โอ๊ย จะพอจากต่ออีกชั่วโมงหนึงนี่
เอ้าอีกชั่วโมงนึง
ร้อยหนึง
แต่ว่าค่าตัวอุ๋งอิ๋งชั่วโมงละแสนเนี่ยคือรถเนี่ย
ว้าด
จะแล้ว
ยังเจ้ายัง
ไม่ต้องรอเดี๋ยวลูกไม่ต้องรอหรอก
เออถ้ารอบทั้งเวทีเขาเหรอนะพ่อเนาะ
เงียบ ถูกต้องแล้วเนี่ย
สามแปด
สามแสนแปด เอาสามแสนหกซะลูก จะเข่าเลขพอ
สามสิบหกบ่
เอาเติมอีกสองตัวนี่ก็ได้ตัวละพอ
สามแสน
ครับบรรยากาศม่วนๆนะครับ
เอ้ย
ดามีปูใจ
เขาทายกันอยู่นี่เจ้าอยู่ไส
ครับน้องๆก็จะไป
สวัสดีพ่อหมอน
ครับ
โทรหาประเด็น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโทรหาเสียบุย
อ๋อเสียบุย
ได้ใช้รหัสอันอันไหนก่อน
นะครับบรรยากาศ ยามหลังเวทีนะครับ
มันรถมันเข้าทางในบ่ได้เด้
เชื่อมแล้วมันเข้าเลย
รู้ปังไหนฮะ
เราก็เป็นไทยบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับเนี่ย เอาน้ำเลย นี่นะครับ
เอาไปก็จะเปิดท้องแล้ว
โอ้ ไปให้เขาต่ำมาบ่คือทอง
ท้องก็ท้องเด้
เอาเขาไปฝากท้องหัวกะมา
ไปเติมน้ำมันไก่เขาเติมพิษให้อีก
เอาไปยัง
เติมน้ำมันกับพีช
เออ
เอามาเดียวทองน้ำผู้ใด
เออ
อาหารเลยบอก
หา
แม่เป็นอาหาร เออ
นี่
ตีกันแล้วเนาะ
แขนโรดบัวเลย
เฮ้ย
โอ้ป้าด
ลูกตายได้ลูก
ร้านตายแล้วลูกเอ้ย
ร้านดินเลย
หัวเลย
เออ
หัวเลยสีเดียว
หัวเลยสิเบียว
หายไปหนึ่งวันกลับมาแบบท้องใหญ่มากเลย
อ้าว
ท้องอยู่ความคอด
แม่น้องไม่เป็นท้องหรอกขี่กระตือก็ไทยเถื่อเต็มท้องยัวยัวอยู่
อ้าวบ่เคยเห็นคนหน้าตาดีแต่จะจะมาหุ่มไทยกันไทยเนี่ยปานนั้นแท้
ว้าย
บอกขอทายผมดิ
เอาติ
เอา
อุ้ยซุปตามา สวัสดีครับ
ซุปตามาแล้ว
ซุปตา สมสม
เห็นหน้าโดนไหม
สุดยอดดี ภาคสนาม ภาคสนาม ไปเป็นไปเลย
ทำงานไทยยังไงเนี่ย
สุดยูทูบเบอร์แม่
พี่พี่พี่ปาด
ภาคสนามภาคสนาม
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
คือว่า เอาเสียงมันเอา
ได้รุดได้หรอ
เสียงมันไปก่อนครับไปไป
บอดก็มาหอแล้วนะครับ บรรยากาศหลังเวทีเอาเอาเองน้อยครับ
เรียงน้ำผู้ไปหาหกพันคนน่ะ
อันนี้ก็ไม่ใช่ เมนยูทูบช่องเอื้องสตอรี่กับไทยสุรินทร์เพิ่นเอามาฝาก นั่นไม่เลิกแกงเนี่ย จ้า บอกว่าได้ นัวปากได้ยังนัวไหล คิดอยากเยอะพูดเห็นไหมไปพูดที่คุณหมอลำวันไม่ว่าคิดอยาก
นะครับเดี๋ยวพา ยังไงคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ